CES 2025 นะครับ ไปดูเทคโนโลยีเพื่อการเลี้ยงเด็กทารกกันบ้างนะครับ นี่คือเปลโยกและเปลนอนเด็กอัตโนมัติ ยี่ห้อ Elvie Rise ราคาไม่แพงครับ 700 กว่าดอลลาร์ แต่สามารถดูแลลูกคุณได้ กล่อมลูกคุณนอนแล้วก็เป็นทั้งเปลโยกและเปลนอนโดยที่ไม่ต้องย้ายเด็ก โดยปกติแล้วเราถ้าเป็นชาวบ้านเลี้ยงลูกใช่ไหมครับ ก่อนจะกล่อมลูกนอนเราก็ต้องไกวลูกเองใช่ไหมจะอุ้มไกวเหวี่ยงเอง หรือจะใส่เปลก็เราจะปล่อยให้เด็กนอนทั้งเปลไกวอย่างนั้นเลยก็ไม่ได้มันจะห่อตัว หรือบางทีมันเป็นเปลโยกมันก็จะเป็นแนวตั้งเอียงๆหน่อยใช่ไหมฮะเด็กเนี่ย ทารกแรกเกิดตั้งแต่ 1 เดือนจนถึง 6 เดือนเนี่ย เขาควรจะได้รับการนอนบนพื้นราบเมื่อเขานอนหลับ แต่ก่อนจะนอนพื้นราบเนี่ยเราก็ต้องหาทางให้เขาหลับก่อนใช่ไหมฮะซึ่งมันจะต้องใช้อุปกรณ์ 2-3 อย่างรวมกัน แต่ตัวนี้ครับ Elvie Rise นะครับเป็นเปลโยกที่สามารถ เป็นเปลนอนได้ด้วยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่ 0 เดือนไปจนถึง 6 เดือน นะฮะ ตัวนี้เป็นเปลที่มีมอเตอร์แล้วก็โยกได้โดยอัตโนมัติความเจ๋งของเขาคือนะฮะ บริษัทนี้เขาออกแบบมาว่าถ้าสมมติคุณแม่เอาลูกมาใส่เปลนี้แล้วตั้งเอียงๆก่อน แล้วให้เขาโยกนะฮะซึ่งอัตราการโยกเนี่ยสมมุติว่าถ้าเป็นบริษัทอื่นๆเนี่ยเขาก็จะตั้งเป็นระดับของการโยกใช่ไหมให้เราตั้งเปิดเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 ทุกคนที่เคยเลี้ยงลูกมาคุณจะรู้ดีว่าจังหวะการโยกหรือการแกว่ง ของลูกเราเนี่ย บางทีเนี่ยไอ้เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3ที่เครื่องไฟฟ้านั้นทำมาเนี่ยมันทำไม่ได้มันใช้ไม่ได้ ลูกคุณจะนอนไม่สบายแล้วเขาก็จะไม่ยอมอยู่ในท่านั้นนะฮะแล้วเด็กก็จะไม่หลับ ดีที่สุดคือ โอ้บริษัทนี้เจ๋งมากนะ ดีที่สุดคือคุณโยกของคุณเองก่อนเลย แล้วซอฟต์แวร์กับมอเตอร์กลไกที่อยู่ในเปลนั้นอ่ะมันจะจำว่าอ่ะเอา speed นี้ใช่ไหมได้คุณโยกไปสัก 3-4 ครั้งแล้วคุณปล่อยมือคราวนี้มันจะโยก step นี้ไปเรื่อยๆเลย คือได้ความเร็วและความ smooth แบบเดียวกันกับที่คุณโยกแกว่งลูกให้หลับเองเด็กจะรู้สึกว่ามัน smooth และเป็นธรรมชาติมาก เด็กก็จะสามารถค่อยๆกล่อมตัวเองให้หลับลงไปนะฮะแล้วพอเด็กหลับปุ๊บถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็ต้องเอาออกจากเปลไกวใช่ไหมฮะเอามาใส่เปลราบๆนะฮะมานอนในเปลที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นคอกที่เขานอนนะฮะมีแผงกั้น ตัวนี้ไม่ต้องครับ นอนต่อใน Elvie Rise นี้ได้เลยนะฮะก็คือพอเด็กหลับปุ๊บใช่ไหมฮะเราก็หยุดการไกว smooth แล้วก็พลิกเด็กมานอนราบใช่ไหมฮะแล้วดึงขอบขึ้นฟับ เป็นเปลนอนเลย แล้วไอตัวพื้นที่เขา อยู่ในท่าทีแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นโค้งๆหรือเป็นแนว step แนวตั้งมันจะปรับเป็นราบให้เลยครับแล้วเด็กก็สามารถนอนราบได้ซึ่งมันจะถูกกับสรีระเด็กเพื่อให้เด็กเจริญเติบโตได้อย่างถูกต้องกระดูกกระเดิกก็จะเรียงตัวกันสวยงามใช่ไหมฮะขาก็จะไม่คดไม่งอหลังก็จะไม่โกงตัวก็จะไม่งอนะฮะคอก็จะอยู่ในท่าธรรมชาติใส่หมอนใส่อะไรได้ตามปกติ คิดมาดีมากนะฮะผมถือว่าเจ้านี้เนี่ยเป็นสตาร์ทอัพหรือว่าเป็นบริษัทที่ทำเทคโนโลยีนี้ได้ดีมากนะฮะชอบตั้งแต่จังหวะการเด้งเนี่ยจังหวะการไกวเนี่ย สามารถควบคุมได้โดยเราแล้วจดจำจากเราแล้วไปทำต่อโอ้ไม่ต้องมี speed ให้เสียเวลา speed หนึ่งอาจจะช้าไป speed 2อาจจะเร็วไปลูกนอนไม่หลับอันเนี้ยหลับแน่นอนแล้วหลับเสร็จแล้วไม่ต้องย้ายไปไหนเพราะบางทีช้อนเด็กขึ้นมาจากไวเปลไกวนะครับช้อนมันจะใส่เปลนอนเนี่ยพอช้อนลงไปนอนราบปุ๊บตื่นเลย <laughs> อันนี้เราค่อยๆปรับให้เขานอนราบแบบ smooth ปรับองศาแล้วก็ค่อยยกที่กั้นขึ้นนะฮะมีข้อแม้ว่าเปลตัวนี้จะใช้ได้ถึงประมาณ5เดือนครึ่งเขาบอกว่าถ้าลูกของคุณ5เดือนครึ่งหรือสังเกตว่าลูกของคุณเนี่ยขาเนี่ยโตจนกระทั่งตัวใหญ่จนกระทั่งไปยันขอบเตียงได้แล้วหรือไม่เพราะว่ามันเป็นเตียงที่มันเป็นเปล ที่มันยกสูงจากพื้นขึ้นมาใช่ไหมมันมีขาตั้ง ถ้าเด็กเนี่ยตัวโต แล้วไปยันโดนขอบเด็กอาจจะถีบแล้วก็ทำให้เปลเนี่ยมันคว่ำได้ ถ้าลูกคุณขาถึงเมื่อไหร่คุณเลิกใช้เลยนะฮะแล้วคุณก็ขายต่อเพื่อนบ้านไปหรือขายต่อคนอื่นไปให้ญาติๆที่เขามีเด็กทารกคนใหม่แทนนะฮะมันจะปลอดภัยถ้าใช้เกินนั้นมันจะไม่ปลอดภัยแล้วลูกคุณอาจจะคว่ำลงมาก็ได้ <laughs> ราคาไม่แพงนะฮะ Elvie Rise ตัวนี้นะฮะ799 เหรียญนะฮะ ก็ใครสนใจลองไปสั่งดูตามเว็บไซต์นะฮะน่าจะมีบอกอยู่แหละนะฮะสะกดอย่างนี้ครับ Elvie นะฮะ ELVIE แล้วก็ Rise นะฮะ Rise คือชื่อรุ่น Elvie คือชื่อเปลแล้วก็ Rise คือชื่อรุ่นของเขา RISE นะครับอ่ะไปลองสั่งกันดูครับใครมีลูกเล็กนะครับผมว่าอันนี้จะช่วยคุณกล่อมเด็กนอนหรือว่าเลี้ยงลูกได้เบาแรงมากยิ่งขึ้น
ล้ำหน้าโชว์